บ้านไร่อาริยานะครับ <laughs>
เราไปกันเลยไหม
หวัดดีพี่แท็ดจะรีบไปไหน จะรีบไปไหน
อ๋อ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จะรีบไปไหนแหม จะหนี
จอกเฮ้ยแพทของแพทเปล่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Good morning ค่ะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีพี่หง สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเป็นไงครับ หลับสบายดีไหมครับเมื่อคืน
แน่นอนค่ะพ่อเมาค่ะ สนิทค่ะ
<laughs> หลับสนิทเลย
ไม่หนูไปขึ้นไปบนห้องซิเนี่ยห้องเนี้ย
อันนี้บรรยากาศนะครับ ทานข้าวกัน ท่ามกลางธรรมชาติขอบคุณมากครับ ขอให้ได้หมื่นแสนล้านเลยนะครับ
อ้าวยังไม่ทักพี่หอวันนี้
พี่โห
ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยมัว
อ่าทานข้าวก็
ไส้กรอกแอฟริกาค่ะแก
ฮะนี่นะอ๋อไส้กรอกแอฟริกานะครับ ที่เรากิน
พี่ว่าเมืองไทยอาจเป็นภาคใดภาคหนึ่ง
ที่ที่เราใช้ทำครีม อาร์ เอฟ สาม นะครับ
ไก่นี่เลี้ยงไก่
ต้องเฟิร์นต้องเฟิร์นด่วนด่วน